โอ้ ดูทางขึ้นนะครับพี่ๆเพื่อน โหดมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับที่ผมยังอยู่ ป่าดงดิบป่าดิบทางภาคใต้นะครับ ซึ่งผมก็ไต่เขานะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อนนะโอ้นี่คือนั่งพักเหนื่อยนะครับ นั่งพักเหนื่อยนะ เพราะว่า ผมเนี่ยอยากจะมาเดิน ซึ่งมันเป็นครั้งแรก ๆ ของผมเลยที่มาเดินป่าแบบหน้าฝนนะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วบอกเลยว่าโดนหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความลี้ลับนะครับ ไม่ว่าจะไปเจอห้างเก่านะครับ ไม่ว่าจะไปเจออะไรที่มันผมไม่เคยเจอนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่เพื่อนเนี่ยเดินเข้าไปด้านในป่านะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะพบกับเรื่องราวลี้ลับหรือเปล่า ฝนจะตกแต่เราหรือเปล่า ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับพี่เพื่อนนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ หายเหนื่อยแล้วนะครับ ไป นี่นะครับพี่เพื่อน ทางนะครับก็จะรกนิดนึงนะครับไต่ขึ้นไปนะครับผม โอ้ย นะครับ ค่อนข้างที่จะรกมากนะครับพี่เพื่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเดินก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลาดชันมากๆนะครับพี่เพื่อนนะ อุ้ยลื่นลื่น หนักนะครับหนักสัมภาระนะครับ ค่อนข้างที่จะไปได้อย่างช้าๆมากๆนะครับพี่เพื่อนเพราะว่า ทางมันลาดชันนะครับ แล้วดูต้นไม้นะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับพี่เพื่อน ไป เดี๋ยวเราลุยกัน โอ้โห ลุยกันต่อนะครับ โหพี่เพื่อนครับ ตอนนี้เราเดินมาน่าจะเกือบถึงเนิน ถึงบนยอดเขาแล้วนะดูทางขึ้นมานะครับค่อนข้างชันนะครับ แล้วเราก็ โหต้นไม้ใหญ่มากๆนะครับพี่เพื่อน อันนี้ผมก็ไต่เขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ทางมันค่อนข้างชันนะครับ ดูต้นไม้ต้นนี้นะน่าจะเป็นต้นตะเคียนนะครับตะเคียนป่านะ ใหญ่มากๆครับพี่เพื่อน ไปกันต่อครับ โอ้ย ดูนะครับ เหมือนครึ้มมาแล้วนะครับฝนฟ้าครึ้มมาแล้วนะพี่เพื่อน ไป พี่เพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาน่าจะเป็นยอดเขาแล้วนะพี่เพื่อนนะโอ้โหค่อนข้างรกมากๆเลยนะครับ มีเสียงสัตว์ป่าด้วยอะนะ ไป โอ้โหคือ ต้องรีบหาที่ตั้งแคมป์ครับหาที่กางเต็นท์นะครับเพราะว่า เดี๋ยว กลัวว่าฝนนะครับ จะมานะครับผมเราต้องหาที่ก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ เดี๋ยวหาทำเลเหมาะๆนะครับถ้าเรา หาทำเลที่มันต้นไผ่อย่างเงี้ยนะครับพี่เพื่อน มันก็จะช่วยซับลมไปได้ใน อีกระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องเกรงว่านะครับ ต้นไผ่นะครับ มันจะหักลงมาใส่เราหรือเปล่านะครับพี่เพื่อนนะอันนี้ร่องรอยเหมือนต้นไผ่นะครับน่าจะหักลงมานะครับพี่เพื่อน นะ แต่ดูได้ยินเสียงลมไหม ไม่รู้ลมหรือฝนละนะครับพี่เพื่อนนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าพี่เพื่อนโอ้ย พี่เพื่อนครับ ทางเริ่มจะลงรกมากนะครับพี่เพื่อนนะ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อน นะครับ ไม่รู้จะได้ตรงไหน โอ้โห อันนี้ต้นอะไรเอ่ย นะ ต้นนี้นะอย่าไปโดนนะครับพี่เพื่อน โดนปุ๊บเนี่ย เจ็บเลยนะโอ้โห ดูต้นนู้นนะพี่เพื่อน นะครับ โอ้โห ดูต้นนี้ใหญ่มากๆนะครับพี่เพื่อนนะ โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห สุดๆนะครับแล้วดูต้นนี้นะใหญ่มากๆนะครับพี่เพื่อน มีใครมาขัดห้างบ้างหรือเปล่าเนี่ย นะโอ้โห ใหญ่มากครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้วนะครับพี่เพื่อน เอาเดี๋ยวยังไงขอ หาที่หลบฝนก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ พี่เพื่อน เห็นหมอกไหมครับ โอ้โห หมอกสวยมากครับพี่เพื่อนนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้เนี่ย เป็น จุด พักแรมในค่ำคืนนี้นะครับพี่เพื่อน ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับพี่เพื่อนนะ เฮ้ยนี่แหละต้นคู่ไม้ต้นไม้ใหญ่คู่เลยนะครับพี่เพื่อน โอเค เดี๋ยวขอเตรียม สถานที่ก่อนนะครับพี่เพื่อน พี่ๆเพื่อนครับ ตอนนี้นะครับ ที่พักของผมก็ถูกสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแตนแตนแตนเป็นไงนะครับผม อันนี้คือผมซื้อผ้าใบผืนนี้มาใหม่นะครับ เพราะว่าอันที่แล้วเนี่ยมันเล็กเกินนะครับ มันกันฝนได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แล้วบริเวณรอบๆนะครับ ก็เป็นป่าใหญ่เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะโอ้นี่ต้นอะไรไม่แน่ใจตะเคียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นตะเคียนนะครับต้นนี้นะครับ ตรงนู้นอีกนะครับพี่เพื่อนๆนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเตรียมที่พักคืนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน4 โมงนะครับ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมที่พักก่อนหมอกมาแล้วพี่เพื่อน หมอกเริ่มมาแล้วอ่ะ ว้าวสุดยอดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเตรียมที่พักก่อนนะครับ พี่เพื่อนครับ ทำที่พักเสร็จ ฝนตกพอดีเลย เพิ่งจะเคลียร์ที่พักเสร็จตะกี้นะครับ ฝนตกพอดีเลยครับผม โอ้โหโชคดีมากนะครับ วันนี้เรานอนอยู่ โอ้ดูต้นไม้ใหญ่เยอะมากครับพี่เพื่อนนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเอาขนมเอาอะไรไหว้ เจ้าป่าเจ้าเขาหน่อยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม โอ้ย นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงขอเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่เพื่อน พี่เพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้ฝนตกนะครับ แล้วผมก็เลยออกมานะครับสำรวจนะครับ รอบๆที่พักนะครับซึ่ง บทเรียนครั้งแรกนะครับ มันน้ำมันซึมมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาปรับใช้ในครั้งที่2นะครับพี่เพื่อนนะ ก็ตอนนี้นะครับ ป่านะครับ เริ่มมีเสียงนกนะครับเสียง อะไรต่อมีอะไรแล้วสัตว์ป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ เดินออกมานะครับ สำรวจนะ ตรงนู้นน่ะถ้าจะเข้าไปก็ต้องถางหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างรกนะครับเรามาสุดแค่ตรงนี้นะครับแล้วดู ต้นไม้นะครับ สูงใหญ่มากๆนะครับพี่เพื่อนนะ อายุน่าจะเป็น100 ปีนะครับ จริงๆเนี่ยผมไม่อยากจะพูด ไปนะครับเพราะว่าผมเข้ามาในป่านะครับแต่ เดี๋ยว ครับดูตรงบริเวณนู้นนะครับ ที่พักนะอันนี้ก็คือเป็นต้นไม้คู่ตอนแรกผมว่าจะเอา ตรงบริเวณนี้นะครับในการถ่ายในการทำที่พักนะครับแต่ทีเนี้ยมันอยู่ ใกล้ต้นไม้มันใต้ต้นไม้ใหญ่เกินไปนะครับแต่ตรงเนี้ยชัยภูมิเนี่ยคือ มันมีกอไผ่อะไรคือบังลมถ้าลมแรงเนี่ย นะครับมันจะ ค่อนข้างที่จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับพี่เพื่อนนะ และตรงนี้ที่ผมอยู่นี่บอกเลยว่าเป็นป่าดิบชื้นเลยนะครับพี่เพื่อนอุดมไปด้วยทากนะครับ สัตว์ป่า ฟังเอานะครับ แล้วคือตอนนี้อยู่เพียงลำพังนะครับ นะ อยู่เพียงลำพังอันนี้คือช่วงเวลา6 โมงนะครับ6 โมง 6 โมงเย็นนะครับพี่เพื่อนนะ เพราะว่า โอเคเดี๋ยวยังไงรอช่วงมืดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเคยมีชาวบ้านเขา เหมือนกับ มาหาของป่าเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาเหมือนกับเจอกลิ้งดงนะครับพี่เพื่อนแต่กลิ้งดงเนี่ยก็คือได้ยินแต่ ในเรื่องเล่านะครับแต่จริงๆแล้วตัวจริงๆผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันว่าเป็นยังไงกลิ้งดงนะครับแต่ผมก็คือพยายามมีสตินะครับเพราะว่าคลิปแรก มันเราทำคลิปแรกมาแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมยังไงก็เดี๋ยว รอช่วงมืดนะครับพี่เพื่อนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอไปประกอบอาหารก่อนนะครับพี่เพื่อนเริ่มจะหิวแล้วครับใช้พลังงานไปเยอะนะครับ ที่นอนนะครับ สวยงามนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็มีเมนูอาหารนะครับก็คืออันนี้คือเป็นภายในบริเวณเต็นท์นะครับก็จะมีถุงนอน นะครับเพิ่งเอาไปซักมานะครับแล้วก็มีผ้าขาวม้าห่มกันหนาวนะครับ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวทิชชู่เปียกเอาไว้เช็ดไม้เช็ดมือนะครับแล้วก็นี่กำลังจะเตรียมประกอบอาหารกันนะครับก็ดูสภาพนะพี่เพื่อน ดูสภาพนะครับก็คือเละๆอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเป็นโทรศัพท์เป็นกุญแจรถนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตประกอบอาหารก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ นี่ครับเราก็จะเหมือนเดิมนะครับพี่เพื่อนเมนูก็คือข้าวต้มนะครับข้าวต้มแล้วก็ยำปลานะครับเพราะว่าในป่าผมอยากจะเดินนะครับผมค่อนข้างลำบากครับพี่เพื่อนนะ ผมค่อนข้างลำบากการก่อไฟครับก็ก่อนนะครับลองที่เราไปขึ้นมาดีกว่าครับพี่เพื่อนนะเดี๋ยวขอ ใส่ข้าว จริงๆแล้วข้าวขนาดนี้สามารถกินได้3 เดือนนะเพราะผมเป็นคนต้มนะครับพี่ คนสมัย นะครับ ปิดฝาครับ ก็พี่เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะผมก็ได้เตรียมอาหารเย็นมื้อนี้นะครับ ในการรับประทานแล้วนะ วันนี้ก็ง่ายๆครับเป็นปลายิ้มนะครับ แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แต่ก่อนที่เราจะรับประทานกันนะครับ ก็เตรียม ไปเซ่นไหว้นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ พี่เพื่อนนะ ก็พี่เพื่อนครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะ ตอนนี้1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็นำอาหารไปไหว้นะครับ ให้กับ ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่เพื่อนนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับง่ายๆนะครับข้าวต้มแล้วก็ อาหารสำเร็จนะครับ เพราะว่ามันฝนตก โอ้ยน้ำลายไหลหิวนะครับ มันฝนตกนะครับ แล้วก็มันอะไรหลาย ๆ อย่างไม่สะดวกนะครับนะมาครับทานข้าวกันครับ เจ้าของแบรนด์ถ้าเห็นอยู่ก็สนับสนุนได้นะครับ <laughs> นะครับผมข้าวต้มเนี่ยผมชอบกินข้าวต้มมากครับพี่เพื่อนๆมันให้อบอุ่นดีนะครับ ร่างกาย วันนี้ไม่ได้ต้มบะหมี่กึ่ง น้ำมีจำกัดนะครับเอาไว้ต้มกาแฟ หรือว่าเผื่อดึกๆนะครับ นี่มันเสียงกิ่งไม้หักเลยนะ ไม่เป็นไรครับถ้าหิวก็มี เฮ้ย เฮ้ย มีใคร เหมือนมีใครมาหักกิ่งไม้อะ ขนลุกมากๆ พี่เพื่อนครับเมื่อสักครู่ตอนที่กำลังรับประทานอาหารอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับเป็นเสียงเหมือนมีคนหักกิ่งไม้ เหมือนกิ่งไม้หัก หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกแบบ หลอนเลยนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับพี่เพื่อน ก็แบบ นั่งกินข้าวเสร็จก็นั่งเล่นนั่งอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะไม่กล้าออกจากเต็นท์นะครับพี่เพื่อน คือรู้สึกมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่มันยังดีคือป่ามันไม่เงียบนะครับมันมีเสียงสัตว์ มีเสียงกบเสียงเขียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่เพื่อน โอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตนั่งไปก่อนนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์ไม่ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะรีบ เปิดกล้องนะครับบันทึกภาพให้พี่เพื่อนได้รับชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งเล่นนอนเล่นก่อนนะครับเอนหลังก่อนสักแป๊บนึงแล้วปวดหลังแล้วนะครับ เดี๋ยว พี่เพื่อนครับ เมื่อกี้ผมหลับไปฟึบนึงนะ กี่ทุ่มแล้ววะ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะ หลับไปประมาณเกือบเกือบชั่วโมง ผมไม่รู้ผม ละเมอหรือเปล่านะ แต่ผมได้ยินเสียงดังมันอะไรหล่นดังตุ๊บเลยเมื่อกี้ ตกใจตื่น พร้อมนะ ใครมาบุกเนี่ย ฟันอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวลองนั่งสังเกตการฟังไปสักแป๊บหนึ่งก่อน เมื่อกี้ตกใจเลยพี่วินเพื่อน กำลัง ได้ยินไหม เฮ้ย อะไรวะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อน ปิดก่อนนะ เมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงไหม ผมได้ยินสองตุ๊บ คือตอนที่หลับอยู่ได้ยินจนสะดุ้งตื่น แล้วพอตื่นขึ้นมาสักพักผมมาเปิดกล้อง ได้ยินตุ๊บ สองตุ๊บ อันนี้มองเป็นวิทยาศาสตร์นะ อาจจะเป็นอะไรร่วงก็ได้นะ แต่คือตอนเนี้ย ยังไม่ดึกไงเพิ่งจะ3 ทุ่มไง แต่ว่าผมโดนตั้งแต่ตอนที่1 ทุ่มตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วอะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ไม้หักดังกวักกวักกวักเลย โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะลองสังเกตการไปเรื่อยๆนะครับพี่เพื่อน ถ้ามีอะไรผิดปกติ ผมจะรีบเปิดกล้องให้พี่เพื่อน ได้รับชมกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ แต่ผมตอนนี้รู้สึกระแวงนะ แต่จะให้ผมไปท้าทายให้ผมไปทำอะไรเนี่ย ผมไม่ทำหรอกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับพี่เพื่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมนะ ผมไม่กลัวนะ แต่รู้สึกว่านะครับ คือถ้าเราอยู่ในสวนในอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกมะม่วงลูกอะไรร่วงเงี้ยมันก็ยังพอแบบเป็นวิทยาศาสตร์นะครับแต่ที่นี่คือเป็นกลางป่าและไม่มีต้นไม้ไหนที่มันเป็นผลนะครับพี่เพื่อนเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้พี่เพื่อนยังไงเพราะว่าได้ยินครั้งแรก ผมเปิดกล้องออกไปดูมันไม่มีอะไรนะครับ แต่ครั้งนี้ผมไม่ออกไปนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่ไหวนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะสังเกตการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่เพื่อนๆนะถ้ามีอะไรผิดปกติมีเสียงมีอะไรเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนะแต่ผมจะไม่ออกไปนอกเต็นท์นะครับมันอันตรายมากๆนะตอนนี้เสียงสัตว์พอมีนะครับแต่เสียงลมเหมือนฝนจะมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณนะครับพี่เพื่อนนะอันนี้มันคือกลางป่าดงดิบนะครับโอเคเดี๋ยวขอนั่งสังเกตการณ์หรือขอนอนพักก่อนนะครับพี่เพื่อนนะเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติยังไงเดี๋ยวผมจะรีบเปิดกล้องให้พี่เพื่อนได้รับชมกันนะครับเมื่อกี้หลับไปตอนนี้ตี 2แล้วนะครับสะดุ้งตื่นเมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้หักดังหึ่มเลยแล้วก็ฝนตกนะครับแต่ตกไม่แรงมากนะครับพี่เพื่อนนะตอนนี้ตี 2แล้วนะครับโอ้งงเลยนั่งกำลังหลับเพลินเลยครับเสียงอะไรหักก็ไม่รู้2 ทีนะครับก็ตอนนี้ฝนตกนะครับแต่ไม่หนักมากนะครับพี่เพื่อนโอเคครับเดี๋ยวสังเกตการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ฝนตกครับพี่ๆเพื่อนครับก็สะดุ้งตื่นนะครับฝนตก ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อน ลมนะครับ โอ้ โชคดีนะมีตั๊กแตนมาอยู่เป็นเพื่อน ทั้งลมนะครับ แต่ฝนไม่เท่าไหร่นะมีแต่ลมนะครับพี่ๆเพื่อนนะ โอ้โห สวัสดีตอนเช้านะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะครับ โชคดีมากๆนะครับฝนไม่ตกนะครับพี่ๆเพื่อน คือตกแต่ตกไม่หนักมากนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับพี่เพื่อนนะ แต่เมื่อคืนนี้ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้หักน่าจะเป็นไม้ไผ่กิ่งนี้นะ กิ่งนั้นแหละเพราะว่า ตอนที่ นั่นน่ะมันยังไม่หักใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ โอ้โห นะครับบรรยากาศกลางป่าตอนเช้าๆนะครับพี่ๆเพื่อน หมอกนะครับตรงนู้นน่าจะเป็นหมอกนะขาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของนะครับแล้วเดี๋ยวออกจากป่าไปพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้เข้ามาอีกนะครับก็คือเข้าวันเว้นวันนะครับพี่ๆเพื่อนนะเข้าป่านะครับ ไปเตรียมตัวเตรียมซักเสื้อซักผ้านะครับพี่เพื่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นป่าที่ไหนนะครับก็ต้องรอลุ้นติดตามกันนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นได้เจอกันในคลิปนะครับต้องบอกพี่ๆเพื่อนว่า โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพื่อน ไม่ได้บอกว่าให้พี่เพื่อนต้องเชื่อนะครับคือเห็นเหมือนกันได้ยินเหมือนกันนะครับพี่เพื่อนนะขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็นะครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ผมก็เก็บสัมภาระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมกำลังจะเดินลงนะครับผม นะครับ ก็ ตอนนี้เหมือนฝนจะมืดมาแล้วนะต้องรีบเร่งเดินนะครับพี่เพื่อนนะโอเคครับขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับจะเป็นที่ไหนก็รอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ